ครับผู้ชม
วันนี้
วันนี้
วันนี้เราทำอะไรกันนะครับ
วันนี้มาพูดภาษาอังกฤษ elephant ครับ
เออโอเคเลย ถ้าภาษาอังกฤษพูดคำว่าช้าง ช้างภาษาไทยพูดภาษาอังกฤษว่า
Elephant.
โอเค เก่งมาก ๆ เลย
Lion.
อ่ะ lion เป็นอะไรครับ
Lion.
Lion สิงโต และเสือล่ะครับ เสือล่ะครับ
Lion.
เสือ Tiger.
Tiger.
โอเค เดี๋ยวคุณผู้ชมลองฟังเพลงภาษาอังกฤษจากคุณไรเฟิลนะครับ ฟังเลยร้องเพลง ABC ให้เพื่อนๆฟังหน่อย
A B C D E F G H I K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my ABC. ในใจวันเตอเสียงเล็กมี
โอ้โห very good
เอาเพลงกอไก่
เอาเพลงกอไก่ด้วยนะเพื่อนๆฟัง
เอ กอไก่ขอไข่อยู่ในเราขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนครึ่งคังคอและค้างข้างฟ้างองูทอทงคนลมพัดสลับบิว
เอออ่ะต่อ โอเค วันนี้บอกเพื่อนๆ วันนี้ร้องสองเพลงนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาร้องใหม่ บ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
บ๊ายบาย
See
See you again.
See you again too.
Tomorrow.
โอเค
อยากดูเฟิร์นอ่ะ